จากแนวนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีความมุ่งหวังที่จะให้นักเรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค คุณภาพและสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นตามบริบทของประเทศและสังคมโลก โดยเน้นให้นักเรียน เรียนดี มีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน ดังคำกล่าวที่ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการ วิษณุกรจันทา รองผู้อำนวยการได้แก่ นายอนุชายืนยง และนางนิรัติสายธรรมศิลป์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้ร่วมกันพัฒนา รูปแบบการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ ด้วยนวัตกรรมการบริหารมุกวิทโมเดล ซึ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและนักเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งในระดับโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการบริหารทั้งระบบ โดยยึดหลักการบริหารอย่างมีคุณภาพ มุกวิทโมเดล ประกอบด้วย M Management หรือการบริหารจัดการ U Unity หรือประสานสามัคคี K Knowledge หรือมีองค์ความรู้ W Whole School Approach หรือพัฒนาสู่โรงเรียนทั้งระบบ I Innovation หรือครบด้วยนวัตกรรม T Technology หรือเท่าทันเทคโนโลยี โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วางแผน Plan ชี้แจงวัตถุประสงค์จัดทำ พี แอล ซี และกำหนดเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้านของโรงเรียนคุณภาพ ขั้นตอนที่ สอง ลงมือปฏิบัติ Do ดำเนินการตามมาตรฐานพร้อมนิเทศ กำกับติดตาม และถอดบทเรียน ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบ เช็ค ตรวจสอบข้อมูล จุดเด่นขยายผล จุดด้อยปรับปรุงแผน ขั้นตอนที่ สี่ ปรับปรุง Act ปรับปรุงกระบวนการ โดยผู้บริหารร่วมกับคณะครูเพื่อพัฒนาต่อไป โดยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนาตามกระบวนการดังนี้ โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจำนวน แปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสามสอง เมื่อเทียบกับปีการศึกษาก่อนหน้า ครูและบุคลากรพัฒนาทักษะวิชาชีพและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ผู้เรียนมีการพัฒนาตนเองและบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ ผู้ปกครองและชุมชนร่วมสนับสนุนเพื่อพัฒนามาตรฐานโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนดำเนินไปอย่างเป็นระบบ เกิดแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมที่มีความรับผิดชอบและทุ่มเทของบุคลากร เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาคุณภาพชั้นนำในจังหวัดมุกดาหาร พัฒนาครบทุกด้านตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ จนได้รับการยอมรับจากบุคลากร ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก มุ่งสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์และมีคุณภาพในชุมชน